OverTopup
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ราคาถูกปลอดภัยไม่มี refund มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน และที่สำคัญทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปีไม่มีประวัติลูกค้าเคยโดนโกง เติมง่ายๆเพียงแค่กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็เติมได้นะครับ ไปจัดกันเลยครับผม Let's go สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่องUkeepUp กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวคู่กองหลังนะครับผมก็คิดว่ารีวิวคู่กันเลยดีกว่านะครับรีวิวทีละตัวมันไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่นะครับเล่นคู่กันแม่งโคตรเก่งนะพูดตรงๆเลยนะว่าคู่นี้นะครับใครที่ไม่มีกองหลัง Destroyer เก่งๆได้ทั้งคู่นะครับตัวหนึ่งได้ทั้งเรื่องของ skill Force อีกตัวหนึ่งได้ทั้งเรื่องของ skill Aerial Force นะครับ ก็ skill นะครับผมถ้าเป็นของ Force นี่จะแสดงความสามารถตอนนำแล้วก็ครึ่งเวลาหลังนะครับผมก็คือแบบต้องนำด้วยแล้วก็ต้องครึ่งหลังด้วยนะครับถึงจะแสดง skill นะครับตัวนี้อาราโคสูง 190 อายุ 31 ปีนะครับสไตล์ Destroyer นะครับซึ่งเจ้าสไตล์เนี้ยนะครับเป็นสไตล์วิ่งวิ่งตัดเกมนะครับก็คือแบบวิ่งเข้าปะทะอย่างดุดันนะครับผม ส่วนครับร่างโออทำได้ที่ 104 นะครับตัวนี้นะครับมีความสูงแต่ว่า heading มีแค่ 82 เท่านั้นนะครับผมเรื่อง ลูกโหม่งไม่แย่นะครับเกมรุกเกมรับนะครับผู้ผิดเกมรับนะครับผม 98 นะ defensive awareness นะครับ tackling ก็ 98 นะครับ aggression ดุดัน 98 นะครับ defensive engagement นะครับผมก็ 91 นะครับซึ่ง การอ่านเกมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ การเข้าเล่นเกมรุกเกมรับดีนะครับผมก็ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะ98 98ต้อง3อันนะครับผม speed นะครับ 92 นะครับ acceleration นะครับน้อยไปหน่อยนะครับน่าจะสัก 80 82 77 ก็พอได้นะครับ kicking power ครับ 75 jumping 88 นะครับผมความแข็งแกร่ง 92 แล้ว stamina 86 นะครับมาดู booster ที่เขาให้มานะเป็น dueling นะครับซึ่งอันเนี้ยที่ผมใส่อยู่ dueling ก็คือผมสุ่มได้นะครับผมไม่ได้ เลือกมาเองถ้าเลือกผมจะเลือกเป็น defensive นะครับ เราจะเลือกเป็น defending นะครับ skill ที่ให้มานะครับค่อนข้างครบเครื่องสายเกมรับนะครับ heading นะครับ rising shot นี่คือชอบยิงไกลนะครับ man marking interception นะครับ blocker aerial superiority sliding นะครับ forte นะครับ acrobatic clear นะครับแล้วก็ fighting spirit นะครับซึ่ง skill เพิ่มเติมผมก็ไม่รู้จะเพิ่มอะไรให้เขานะฮะเพราะว่าเกมรับมันครบแล้วส่วนใหญ่ก็คงต้องเพิ่มการจ่ายบอลการแทงช่องอะไรพวกนี้นะครับผม มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับผมโรนัลด์ ราโคนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็เป็นตัว bug อีกหนึ่งตัวนะผมมองว่ามันเก่งมากๆนะครับ สูง 188 อายุ 25 ปีเท่านั้นนะครับผม ต้องบอกนะครับว่าทำไมผมถึงเลือกใช้ตัวนี้ไม่ใช้ Big Time ต่อนะครับ ก็เพราะว่า Big Time นะครับมันไม่ใช่สไตล์ตรงของมันแต่และอีกอย่างหนึ่งมันเป็น boost เดียวแล้วก็ไม่มี skill นะครับ ซึ่งสมัยนี้การมี skill มันดีขึ้นเยอะนะครับสไตล์นะครับเป็น Destroyer ทั้งคู่เลยนะครับ ซึ่งผมเอาคู่กันไม่ได้รั่วเลยนะครับ ค่า overall นะครับ104 104นะครับ ค่า heading เยอะกว่ารูดิเกอร์เยอะเลยนะครับ 92 นะ defensive awareness นะครับผม 95 นะครับการเล่นเกมรับ 95 ดีนะครับ tackling 98 เท่ากัน aggression 98 เท่ากันดุดันดีนะครับ ผมชอบตัวที่มีการดุดันเพราะมันเข้าบอลฉลาดนะครับ แล้วก็ defensive agreement นะครับ8กับ8 95 นะครับ speed นะครับ 91 นะครับ speed ต้น acceleration 84 นะฮะ kicking power 80 jumping 91 ครับ physical contact 90 แล้วก็ stamina 85 นะครับ ซึ่งอนาโคนี่ ตัวไม่สูงเท่าลูดิเกอร์ แต่ว่าเด่นเรื่องลูกกลางอากาศมากกว่านะครับ ส่วนเรื่องเกมรับก็พอๆกันนะครับ booster ที่ให้มาเป็น shutdown นะครับผมเพิ่มให้ทางด้านของ defending นะครับ เพื่อเพิ่ม jumping เข้ามาอีกหนึ่งนะครับ ส่วน skill นะครับคล้ายๆกันเลยนะครับ มี heading acrobatic finishing มาไงวะเนี่ย man marking ครับ interception นะครับ blocker aerial superiority sliding นะครับ แล้วก็ acrobatic clear นะครับ aerial force นะครับ แล้วก็ fighting spirit เหมือนกันเลยทั้ง 2 ตัวนะครับ ก็เป็น skill ที่คล้ายกันมากนะครับสำหรับรูดิเกอร์กับอาราโคนะครับผมก็แนะนำว่าให้เพิ่ม skill ส่งเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าทางด้านของ skill เกมรับเขามีกันครบทั้งคู่แล้วนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่คุ้มนะ ซื้อมาไม่ต้องอัพ skill อะไรให้มันเลยนะครับ ส่วนแผนผมไปเล่นประมาณนี้นะครับ แผนนี้ว่าจะแนะนำอยู่แผนนี้นะครับผมลง rank ไปต้นซีซั่นมานี่ 10 เกมไม่แพ้เลยนะครับ ชนะ 7 เสมอ 3 นะครับ ก็ถือว่าเป็น win rate ที่ดีนะครับ 70% มาดูของเทคนิคแผนนะครับ in match rose นะครับ ผมตั้งให้รูดิเกอร์หม่งตัวแรก เอ้ยไม่ใช่ มาดินี่หม่งตัวแรกอาราโคตัวกลาง แล้วก็รูดิเกอร์ครับตัวสุดท้ายนะครับ ซึ่งก็ช่วยในการหม่งดีนะครับ เพราะว่าเขาตัวสูงกันอยู่แล้วนะครับ ส่วนผมไม่ได้ตั้งอะไรใน Tactic Coach นะครับเอาเดี๋ยวต้องตั้ง Anchoring ให้ลูมิเนเก้ก่อนนะครับ ของ Tactic Coach ตรงนี้ไม่ได้ตั้งนะครับ ไม่ได้ตั้ง Defense ไม่ได้ตั้ง Deep Line นะครับ เพราะว่าผมว่ามันยืนตำแหน่งดีอยู่แล้วนะครับ แค่เราไม่ต้องเอามันเข้าบอลมั่วนะครับ รอถอยหลังรอดักจังหวะที่มันมั่นใจชัวร์ๆดีกว่าค่อยดักนะครับส่วนวิธีการอัพนะครับ 5 7 8 13 นะครับสำหรับอันโตนิโอ รูดิเกอร์นะครับ booster เป็น dueling หรือ defending ก็ได้นะครับ แล้วหรือว่าจะเป็น shutdown ก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับ ส่วนผมแนะนำเป็น defending นะครับ ส่วนอาโคนะครับ 6 6 8 12 นะครับผม booster ก็ defending เหมือนกันนะครับ ใครจะใส่ shutdown หรือว่า dueling ก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับ แนะนำให้เป็น defending นะครับเพราะเพิ่มค่าหม่งมาด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ ค่าพลังของนักเตะทั้ง2ตัวนะครับเดี๋ยวเราไปดูใน rank กันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับมาครับผมจะโหดขนาดไหนเราไปเรียนครับมาครับผมตอนนี้ก็ อยู่อันดับที่อยู่ดิวิชั่น2นะครับก็แพ้ไป2เกมนะครับ ก็ถือว่าน้อยอยู่นะแพ้น้อยนะครับแต่เสมอเยอะไปหน่อยเพราะว่า หลัง re-rank มานี่พวกดิวิชั่น1ครับ top จะขึ้นมา อยู่ระดับเดียวกับเรานะครับแล้วก็ต้องแต่งต้องชิงกันขึ้นไปนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นD1เก่าทั้งนั้นนะครับก็มีแต่ตึงๆนะทุกคน แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ตึงมาตึงกลับดีครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะไหวไหมนะครับสำหรับกองหลังคู่นี้นะครับมีคนชอบถามว่า พี่ครับกองหลัง Destroyer คู่กัน Build Up คู่กัน จะรั่วไหม ผมตอบตรงๆเลยครับว่ามันไม่รั่วหรอกครับมันอยู่ที่เราบังคับด้วยนะครับผมมาครับเดี๋ยวมาดูว่าเราจะได้จับคู่เจอกับอันดับเท่าไหร่ดิวิชั่นเท่าไหร่ครับ ดิวิชั่น1ได้ป่ะ เจอกับดิวิชั่น2ครับ ช่วง re-rank นี่ดิวิชั่น2นี่พอๆกับดิวิชั่น1เลยนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า เกมนี้เราจะเจอกับแผนแบบไหนนะครับ เนย์ม่าร์ผมฟิตว่ะลูมินิเก้ก็ใช้ได้นะครับเดี๋ยวดูฝั่งตรงข้ามสิ ซิโก้ฟิตเอาซิโก้ลงมาก่อนนะครับ มาดูทีมตรงข้ามนะครับ โอ้โห เปิดมงว่ะทุกคน มาดีวะได้ลองหน่อยว่า อาราโคผมเอาลูกมงอยู่ไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า Aero Force นะครับจะกัน Bullet Header ได้ไหมนะครับผมมาเจอกับ ทางด้านของ Drogba Bullet Header นะครับมาดูซิ ด็อกบากับโซเลสนะครับ Bullet ทั้งคู่อ่ะนะ ครับ
Well, there's no doubt that this is a game which holds a special place in the minds of the footballing folk in this part of the world.
แต่ตัวเปิดเขาไม่น่า กลัวนะครับเขาไปใช้เป็นเมสซี่นะผมก็ เลยไม่ marking จริงผมจะ เลือก marking ตัว เปิดนะครับแต่ทางด้านของ
Expectations rising, evident with the crowd hoping to be treated to a special contest.
ซาเน่ถ้าเรา เอา ทางด้านของมาดินี่ไป mark ใช่ไหม มันก็ทำให้เมสซี่เขาจะหลุดเพราะว่าเราจะมัวแต่วิ่งไป
It is the perfect backdrop for the players to walk out to.
หาซาเน่ก็เลยคิด ว่า มันน่าจะไม่ได้เปิดหรอกเพราะกว่าจะ
The San Siro for nigh on a century, Milan's power base,
มาถึงตรงนั้นก็คงเสร็จมาดิ นี่ไปก่อนแล้วนะครับ
the ultimate status symbol of their glorious history.
ไปครับ ค่อยๆต่อบอลครับ โอ้โหจ่ายเสียเลยครับผม
If you're just joining us, we are already underway.
เมสซี่ ไหลขึ้นมาถึงซาเน่ครับดูทางด้านของเกมรับนะครับโอ้โห
Rossi
เป็น
saw that coming.
วิเอร่า ตัดไปก่อนครับยังไม่ถึง
He read that really well and stopped it.
การโชว์ของกองหลัง คู่เทพของผมนะครับเฮ้ยคู่เทพ
He's played him through.
พูดแปลกมันแปลกๆนะคู่เทพ <laughs>
Slightly better ball would have led to a very different outcome there.
คู่สุด เทพแล้วกันนะครับ
Look, the game is full of ifs and buts.
เตะที่เบลติครับมาดูครับ ผม
If only the pass could have completed its journey.
มา ที่ เรรอยซานี่รูดิเกอร์เบียดรูดิเกอร์ดี วะโอ้โห
Stood up well to him there.
โคตรแข็งครับเป็นไงเร็วด้วยนะครับรูดิเกอร์
Rudiger defending his corner stubbornly, stood up very well to his man.
ผมชอบนะครับน้องเตะที่รูปร่างแบบรูดิเกอร์ แบบอาราโคนะครับ แบบทรงแบบคล้ายๆวารานนะครับสวยแล้วปั่นไปก่อน 1-0 นี่ครับเรียบร้อยครับโอ้โหสวนทีเดียวเป็นประตูฮะ เจอความเร็วของอันโตนิโอรูดิเกอร์ผมนะครับเลรอยซาเน่ไปไม่เป็นครับทุกคน
As if he picked it up and put it there himself.
1-0 ครับ ขึ้นนำไว ครับโอ้แล้ว
Well, the ball flight may be unpredictable, but the predictable part was the technique.
จ่ายออกมาข้างๆครับ บอกเลยว่าไม่ผ่านมาดินี่ ผมหรอกจะเปิดมงก็นี่ติดที่ใครวะน่ะ
It screamed goal all the way.
อ๋อเปโร่นะครับ สวยเนม่ากระชากโอ้โหติดเบลตี้ครับ
Stade Rennais finding themselves unexpectedly behind.
ซาเน่มาอีกแล้ว เมสซี่ จ่ายขึ้นมาลูดิเกอร์
You can never be short of runners into space, as long as the space left behind
ผมมารอนะ เอ้า เบ็คแฮ มเจอวิเอล่านะเจอ วิเอล่านะเจอวิเอล่านะ
is filled.
เกมรับอย่างตึงอ่ะแล้ว แทงช่อง
Just about came out on top, but they were certainly tested.
ขึ้นมาถึงเอ็มปาเป้ครับ ตัวที่ไล่มาเป็นบัสโตนี่นะครับก็กระชากมาหามุมแล้วบิสเกิร์เลอร์โอ้โหชนเสา
He's got away.
บิดเสาบิดคานจริงๆครับ
Oh, quite.
skill นี้นะ ครับครบเครื่อง
Just not quite.
เรื่องบิดเสานะ
Well, that was certainly bold, Peter.
ครับโอ้โห
He's never short on confidence.
หามุมสวยขนาดนี้ครับยิงบิดเสาเฉยถ้าเป็นเนย์มาร์ไม่เหลือนะครับ เนย์มาร์ปั่นโหดนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีบิดนะมันก็เลยปั่นแบบ อยู่ในกรอบตลอดหมงสวยครับเวียร่า จ่ายขึ้นหน้ามา ถึงเอ็มปัปเป้ให้
Here's Mbappe.
แล้วจะไม่แทงช่องกันเมื่อกี้นี้
The ball is loose and the chase is on.
มอง อยู่มองเยอะไปหน่อย แล้ว fake shot ลูกนี้กดหลอดม่วงเรียบร้อยโอ้ย
Is
โดนไป2เม็ดครับ bullet header เหรอเปิดมงเหรอ
a gem! Gem!
เปิดมงดักไม่ยากเลยนะครับถ้าเราไม่ได้เล่นแบ็กสายบุกนะครับเราจะไม่โดน
And again, they simply do not know what has hit them.
เปิดมงง่ายถ้า เล่นแบ็กสายรับอย่างมาดินี่อย่าง
Well, how's that for a class finish?
ทางด้านของพวก
Ah, that's just clever.
ใครนะโตฟีอ่ะคอ ตากุต้านะ
He made the keeper think he was going one way and then he dropped Fox him by going the other.
ครับ ก็จะไม่ค่อยโดนเปิด มงเท่าไหร่นะเพราะว่ามันรอดัก อยู่แล้วนะครับ
Very nice.
สวยข้างบนว่าง
Milan are doing very nicely, thank you.
เนมา Acceleration Burst ครับ
Yeah, and you have to say...
แล้วปั่นลูกนี้เข้ามือกูตัวครับแม่
And kept out by the most elastic of saves.
ถ้า Acceleration Burst เข้า มาแล้วกระชากหามุมปั่นครับโอ้โหแล้วดูเกมรับ
Neymar clearly thought he had the beating of the keeper.
ผมอย่างตึงอ่ะเอามาดินี่โอ้โหไม่ไหวว่ะไม่ไหวกับมาดินี่ว่ะ
Now it's Drogba.
แล้วด็อกบาร์มาแล้วอาลาโคก็ ดักกินครับ
Araujo kept his eye on it, and he's there.
ทุกคน นี่นะครับผมเกมรับมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับนักเตะอย่างเดียวนะดูลูดิเกอร์ผมนะครับลูดิเกอร์วิ่งแซงอะดิลูดิเกอร์วิ่งแซงอะครับผมโคตรไวมาดี
Zico.
เพราะ ว่า
Milan heading towards the half-time break.
ต่อให้เราเล่นเกมรุกดีแค่ไหนเนี่ย ครับเกมรับมันไม่ดีก็เท่านั้นเลยครับผม
Very much in their sails. And that's been intercepted. That's great positioning.
มาเกมสวนกลับ
So good from him.
ไหลขึ้นหน้ามารุมิเนเก้ฝากข้างหูไม่ได้ครับ
And that interception was
ตัวเราโหดแค่ไหนก็
most necessary.
ไม่ได้ช่วยนะครับเพราะว่าถ้าเราเล่นเกมรับมั่วนะครับ
That was well played, well stopped. That's a good ball out wide.
การเล่นเกมรับที่ ดีคืออย่าเพิ่งเข้าบอลนะครับจังหวะแรกให้ถอยรอไปดักก่อนนะครับ รอจังหวะที่ชัวร์กว่าไหมนะ
Good spot, he's seen the run.
ผมลากอาราโคลงมาเห็นไหม แล้วก็รอดักครับ
Luis Suarez.
รอดักลูกนี้ลูดิเกอร์กินนิ่มครับโอ้
Now Sané.
โหดูดิ
There will be 1 minute added time.
ลูดิเกอร์มันเก่งนะทุกคน
This is the time you need that pace.
ใครได้ลูดิเกอร์มาไม่ได้อาราโคก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ ผมว่ามันก็เก่งพอๆกันเลยนะครับสำหรับผมถึงลูดิเกอร์ค่าหม่งแค่ 82อ่ะ
He could be in here. Half-time whistle goes.
แต่ด้วยความที่ตัวมันสูงมันหม่งดีกว่านะครับเชื่อผมเถอะ
Yes, Peter, we're up to after 45 minutes? Well, it's looking pretty straightforward, Peter.
ผมเล่นมาเยอะนะครับผมเล่น
They've got themselves into a very good position, so why dither from here when they can
มา 30 กว่าเกมอะผมกล้าการัน ตีเลยว่าเก่งทั้งคู่นะครับ ดูนะครับทีมเขาก็ ไม่ใช่หลังอ่อนๆนะ
repeat their first half success with
ครับหลังเขาดีนะ
another show of strength?
แต่ว่าแผนเขาแบบออกไปแนวเปิดหม่งไงผมก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะครับผมตึงอยู่แล้วอ่ะนะครับ
Milan in control at half-time, 2-0.
แต่เราไปติดโม้ซะแล้วไง ครับผมก็จริงๆผมแนะนำว่าถ้าเกิดได้มามีมาดินี่อยู่แล้วมีตุลามอยู่แล้วผมก็ขยับออกไปเล่นแบ็กสายเกมรับไปเลยนะครับเน้นส่วนทางปีกทางอะไรพวกนี้ไปนะครับให้ทางด้านเกมรับเป็นหน้าที่ของกองหลังตัวแท้ดีกว่านะครับอย่างเช่นแบบ มาดินี่เป็นแบ็กมันก็คงจะยืนดีกว่าเซนเตอร์อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าการที่มันมีสไตล์นะครับมันก็จะทางออกด้านข้างไปช่วยดังเล่นเกมรับนะครับซึ่ง มาดินี่เนี่ยมันทำได้ดีทั้งการยืนเซนเตอร์อยู่แล้วแล้วก็การยืนแบ็กอยู่แล้วนะครับผมแนะนำว่า แบบนี้มันก็ไม่แย่นะครับ เอาไปเล่นแบ็กนะครับแล้วก็เอาเซนเตอร์แท้2ตัวมายืนตรงกลางแล้วก็คอยช่วยเกมรับแน่นตับเลยนะเห็นไหมโอกาสยิงเขายังไม่มีเลยนะครึ่งแรกกับพูดตรงๆนะครับ
Substitution for
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าครึ่งหลังเขาจะแก้เกมยังไงนะครับ ผมคิดว่า อาจจะยิงไกลนะครับ
Things going for the second half.
เพราะเขาเข้าไม่ได้นะครับถ้าเกิดเขายังฝืนทุลังเปิดหม่งเขาก็ยังเปิดไม่ได้อยู่ดีนะครับ
Here's Suarez.
อาราโคจิ้มไปลูกโดนนี่ครับผมเป็นตุลามอ่ะอาราโคโอ้โหดูขาด้วยครับ ไม่บักยังไงครับใครบอกว่าตัวเก่า
And that has earned a few nods of approval from the bench.
เก่งกว่าก็แล้วแต่นะผมมีทั้ง2ตัวแต่ผมยังใช้ตัวใหม่นะครับ ยังไง skill กับค่าพลังเกมรับที่มันแท้
Stade Rennais with the corner, their first.
กว่ามันก็ต้องดี กว่าอยู่แล้วนะครับ ตัวนั้นจะได้เรื่องของความเร็วก็จริงแต่ว่าผมรู้สึกว่าอาราโคตัวนั้นอะเวลาบอลจังหวะเราวิ่งอยู่ดีๆชอบปล่อยแล้วทะลุนะครับตัวนี้ไม่เคยปล่อยเลย ไม่มีจังหวะที่แบบบอลมันเลียดๆมาจะถึงเราก่อนแต่ว่าแบบเหมือนกระตึกโดดหนีบอลแล้วบอลไปถึงอีก ฝั่งหนึ่งอะไม่มีเลยครับตัวนี้ตั้งแต่เล่นมายังไม่เจอนะครับแต่ตัว
Rudiger can get it clear.
เก่าที่เป็นแบ็ค
Milan are looking to go forward now.
เจอตลอดนะครับมันเหมือนกับสไตล์มันเป็นแบ็คอะมันไม่สุดเท่าเซนเตอร์นะครับ
And it's Beckham.
ยังไง ผมว่า
Brilliantly cut out.
ไม่ off style ก็ต้องดีกว่า off style แหละครับ
Vieira.
มันมีสไตล์แท้ของมันเนาะมันก็จะรู้ ว่ามันต้องทำอะไรนะครับ
Milan come out this half somewhat altered.
สวยแทงช่องเอ็มบัปเป้
Well, I'm assuming that this is going to end up as a tactical change, Peter.
ครับสวยดีเป้ เป้ double touch หนึ่ง ที บิดไปเลยครับ ไม่ได้ double touch ซะด้วยนะครับ
It's loose and there's a race for the ball.
มาที่ซาเน่ เมสซี่มาดินี่บีอยู่โอ้โหติดลูดิเกอร์อีกแล้วดูเกมรับดูดิโอ้ยชิบหายแล้วแล้วจังหวะนี้โอ้โหต้องยิงไกลครับ
And here's Messi. Oh, well played, well played.
จ่ายเสียเองครับลูกนี้จ่ายไม่ดีครับต้องเคลียร์นะครับถ้าก็จังหวะแบบนี้มันต้องแบบเอาชัวร์ก็ต้องเคลียร์ขึ้นหน้านะครับถ้าส่งง่ายๆไปมันจะโดนดักแบบนี้ครับมันจะอันตรายตัวเองนะครับ สวยเวลา <laughs> ดักสวยครับ ซีโก
Milan with this handy-looking 2-0 lead,
้ ฝากลางโอ้โหจ่ายเพื่อนไม่พร้อมเล่นครับ
looking comfortable. Was
เมสซี่เลี้ยงหนีมาดินี่
Messi. Messi going face to face with
มาไหลมาโดนดีครับโอ้โหดูลูดิเกอร์ดิ
Oh, and that is really good tenacity.
ใครยังไม่สุ่ม อ่ะใครยังไม่มีกองหลังอ่ะดูเลยครับทุกคน ไม่ยอมเลยครับผมแทบไม่มีโอกาสได้ยิง อ่ะสไลด์ติด
It's their second corner of the game.
สไลด์ดักตลอดนะครับ ทั้งสองตัวแล้วมัน active ดีนะครับเพราะมันเป็นกองหลังแท้มันแบบ เล่นแล้วรู้สึกมันมั่นใจกว่ารู้สึกว่าอุ่นใจกับชุดนี้มากเลย
And now they can spring out of defence.
บางทีลูดิเกอร์ไม่ฟิตอ่ะผมยังเข็นลงอ่ะแต่ก็ต้องแบบ จำใจเปลี่ยนเอามาดินี่มา เล่นเซนเตอร์
Good play on the left-hand side here.
แทนแล้วก็เอาแบ็คธรรมชาติลงมานะครับ แต่เป็นแบ็คลุกนะมันก็เลยจะแบบหลุดๆหน่อยครับ แต่มาดินี่ก็ทำได้ดีนะครับการที่ลงมาเล่นเซนเตอร์เหมือนกัน
So, Jim, is that the manager telling the forwards that they must stay forward for now?
ก็เอาไว้ สลับโยกโยกกันไปก็ โยกโยกกันมานะครับ
Well, I think he just is concentrating on the shape here, and he wants them to press as high as they can and get in the right position to do that Collectively.
ทางด้าน ของ เมสซี่ครับจ่ายติด เป็นเราได้ ด้วยนะโดนเขา ออกนะครับ มาที่มาดินี่ครับ ลูดิเกอร์ข้ามฟากไปครับ
Zico looks to get on the end of this.
สวยบอล ย้อยๆครับ เอ้า โอ้โห
That'll be a throw-in.
อะไรของมึงเนี่ยซิโก้ โอ้โห บอลย้อยๆมามึงปล่อยออกเฉยปล่อยบอลตกทำไมเนี่ย มาทางด้านของ ชัวเมนดี้ครับจะทุ่ม มามาดินี่ครับตุลาม
Thuram.
ข้ามฟากมาไม่พ้นเนม่าครับ
The message is clear, none shall pass.
เสร็จ ลูกนี้ ได้สวนของเนม่าตัดเข้าในครับสวย
And he's managed to get free.
แล้วไปโอ้โหเบลติมาลองทันครับ โอ้โห สากกระชากสวยแล้วเมื่อกี้
Milan perhaps contemplating their next change here.
นี้กำลังจะ เลื้อยเลยนะครับผมก็เรียบร้อยครับโดนตัด ไปครับ
Oh, now here's an interesting matchup.
แล้วมาเดวิดแบ็คแฮมซัดไกลลูกนี้ครับโอ้โห ไม่คิดว่าจะซัดไกลนะครับก็ เลยวิ่งไปดักตัวนู้น
And he looked every bit the assured keeper there.
ครับแม่งยิงไกล เฉยครับ
Beckham actually didn't do an awful lot wrong, to be honest.
แต่ก็ไม่เป็นไรครับมันก็เขาบุกไม่ได้เขาก็ต้องยิงไกลแบบนี้นะครับถือว่าเขาคิดถูกแล้วนะ
Stade Rennais have their third corner.
ครับเพราะมันบุกไม่เข้าจริงก็ต้องยิงไกลครับยิงนอกกรอบบ้างนะครับ ฝืนไปก็เท่านั้นครับสวย
Thuram clears it away.
ยังตักได้ ครับ
Just a quarter of an hour to play.
อันนี้นี่ เบคแฮม
And here's Beckham.
น่าจะหมุนเปิดอ้าวชิบหายแล้วอาราโคถึงว่านี่อาราโคขึ้นไปถึงนะเมื่อกี้เนี่ยไม่ใช่
Header just off target.
ว่า
He did so well there, it's just a shame about the accuracy.
มันมอง ออกนะเราเป็นคนมองออกนะครับเราขึ้นถึงนะครับ นี่ Aerial Force นะครับโอ้โห Aerial Force นะครับ skill นี้ ช่วยหม่งดีขึ้นนะครับ กระโดดถึง
So their fourth corner of the game.
ด้วยเมื่อกี้นี้ขนาดอยู่ไกลนะครับ ติดแล้วออกนะ แล้วเป็นโอเค เปโรครับอันเดเปโรครับหม่งออกได้ครับเบรติโอ้โหดักตรงนี้ได้ฟาวครับ
Pirlo gets it away.
จานให้ได้เปรียบไหลเข้ามาแบ็ คแฮมโดนนี่ครับโดนอาราโคจิ้มนี่ครับผมช้าเหรอแล้วโดนสวนด้วยครับจังหวะนี้
Nice ball, and he might be in here. Now looking to orchestrate a counter.
ไปแล้วครับกระชากตั้ง ลำรอเพื่อน
He has found a way through.
วิ่งปาดเข้าในมาสวยแล้วเอ็มปาเป้หลุดอย่างนี้
Zico.
double หนึ่งทีแล้วปั่นนิ่มๆโอ้โห สวยสดงดงามครับ play นี้ครับโอ้โห พลิกมาปั๊บเป้โล่งแล้วไหลมา double touch เข้ากลางสวยๆแล้วปั่นมานิ่มๆครับ
A moment that needed composure, and he had plenty of it.
3-0 พูน สวัสดิ์ครับโอ้โหเอาคู่กอง หลังผมไม่ อยู่จริงๆครับ
Oh, he's a defender's nightmare.
เอ้ยไม่ใช่ สิ
You try to send him one way,
เอาไม่ได้ครับเจาะ กองหลังผมไม่ได้ครับเกมนี้ครับก็ยังเป็นเลข0อยู่นะครับแล้วจ่ายลูกนี้มีโลกนะครับ
and he just slips the other. 3-0, and things are starting to look awfully cosy.
แล้วขึ้นหน้ามาถึงเนม่าแต่เนม่ามันไม่ไหวแล้วครับก็ยังได้อยู่ครับโอ้ โหแล้วติดปาตานี่ครับโดน
Pinches it off him.
สวนมา
And it's Messi.
ยังไงครับสานี่ทะลุมารูดิเกอร์รออยู่
Sane. Luis Suarez.
แล้วโอ้โหรูดิเกอร์แม่งขายาวเกะกะจัดนะครับ
Oh, good read. And that is a little undercooked.
เห็นป่ะจังหวะเกมเนี้ยคือรูดิเกอร์กับ ทางด้านของอาราโคนี่แทบไม่พลาดเลยนะทุกคน
Now it's Mbappe.
สังเกตผมว่ามันไม่พลาดเลยจริงๆไม่ได้อวยนะครับแต่มันเก่งจริง
Neymar really added the width there, thanks to his willingness to make a run.
อ่ะ สวยโอ้โหไม่ สวยละ ไม่ติด skill นะครับ นึกว่าจะ
Belletti.
isolation burst นะครับแต่มันไม่ติดครับมันเป็นกระชากเฉยๆเนี่ยดูดิ
Messi. That's been intercepted.
ดูดิโอ้โหทั้งแข็งอ่ะดู ดิแล้วลูกนี้โอ้โห
Cleared away.
กำลังจะ จ่ายเนม่าร์ครับทุกคน
Added time is up, and there goes the whistle.
ก็จบไปครับ 3-0 พูนสวัสดิ์ครับโอ้
Milan looking by any yardstick formidable,
โหสองพี่น้องคู่นี้ดูดิ ถึงกับเดินกอดคอกัน
truly enjoyable to watch, and clearly so together.
น่ะ ก็คือแบบ ฝั่งตรงข้ามท้ออ่ะ เอ้ยผมยิงไม่ได้เลย
That was a terrific day for them.
พี่ ไม่เป็นไรน้องก็ดูกองหลังก็ดิ
Any reflections on what you've seen, Jim?
โคตรตึงอ่ะแล้วกองหลังเก่งมาก
Milan definitely impressing me here,
เลยทุกคน โอกาสยิง
especially the way they attack things,
2 ครั้งที่ประตูผมเป็นเซฟนี่ คือยิงหลอด
whether it was link-up play, running in behind.
ม่วงนอกกรอบทั้งนั้นเลยครับไม่ได้มีหลุดเข้ามาเลย
This has just been a great day at the office.
แทบไม่หลุดเข้ามาเลยนะทุกคน ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้
And all that remains for me is to thank Jim Beglin.
นะครับผม ใครที่ มีคู่กอง หลังคู่นี้ครับลองส่งลงพร้อมกันนะผมบอกเลย
That's it from us tonight. A very good evening to one and all.
ว่าเก่งมากเนี่ยดูคะแนนดิ 6.0 คู่กันนะครับผมโอ้โห โคตรเก่งบอกเลยนะครับ จริงๆกองหลังมันควรได้คะแนนมากกว่านี้นะเพราะมันไม่ได้นับการทำประตูมันก็เลยคะแนนไม่ได้เยอะเท่ากับพวกกองหน้านะครับถ้ามันทำประตูมันก็จะได้เยอะนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้ผมบอกได้คำเดียวว่าเก่งทั้งคู่นะทุกคน มันเทียบกับตัวเก่าใช่ไหมมันคนละสไตล์กันนะครับตัวนั้นมันเร็วจ๋าเลยแล้วเรื่องการหม่งอะไรเงี้ย ผมว่ามันไม่แพ้กันเลยนะครับตัวใหม่มี skill ค่อนข้างทำให้เรามั่นใจมากกว่านะครับอะไรที่ทำให้เรามั่นใจอันนี้จะทำให้เราเล่นดีขึ้นเพราะว่าเรามั่นใจเราก็จะเล่นแบบไม่กลัวแพ้นะครับถ้าไหนเราไม่มั่นใจเราก็จะเล่นแบบ เก่งๆกลางๆนะว่าจะผ่านไหมอาจจะได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับไว้ผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับใครไม่มีต้องจัดแล้วนะครับผมเก่งมากนะ